บุญนะครับที่วัดเนี่ยสวดมนต์ไหว้พระอยู่
เพิ่นบอกให้เราลงไปอีอย่างนี้เพิ่นมีเซอร์ไพรส์บ่ ฮะ เพิ่นบอกให้เขาลงไปนี่มีเซอร์ไพรส์ มีอย่างน้อ อ่ะลงไปพี่น้อง ตอนนี้ FC มีเซอร์ไพรส์อะไรรอไปดูนะคะ บอกให้เราลงไปข้างล่าง เดินค่ะแม่แม่เดินค่ะเดิน เอาเนอะมาตอนไหน ครับเอา อิ๊วมีอย่างจะเฝ้าเด้อให้เบิ่งน้ำแน่ ไปเบิ่งไปเบิ่งเพิ่นมีหยังกันล่ะ
แป๊บนึงนะคะ เรียกยังเรียกยัง
ทำอะไรกันเนี่ย นั่นน่ะนั่นน่ะเขาจุ่มอะไรกันเหรอ อะไรกันเหรอ อ๋อเซอร์ไพรส์นี่หรือเปล่า
จะเซอร์ไพรส์อะไรยังไม่รู้เลยน้องก้อยบอกว่าไม่รู้อะไรเลย
เออ แม่ยังไม่รู้เหรอ เขาจะเซอร์ไพรส์อะไรกัน
แม่แพรรู้อยู่แต่ว่าหมายถึงว่าน้องก้อยน่ะ
อ๋อ
ให้ไลฟ์มันก็ไลฟ์อะไรแม่อะไร
เอามาลุ้นด้วยกันเรา
ไปไหนลูก
ไปใส่ลูก
นี่ฟังเพลงกุหลาบดีกว่ามาฟังเพลงกุหลาบกันดีกว่า เดี๋ยวยายเปิดเพลงกุหลาบให้
มาแท็กแท็กหน่อยแท็ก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 
แล้วมาดูไลฟ์สด
อ่ะเอา
มามามา
ก่อนนะคะเพราะว่ากล้องใหญ่
นี่ แล้วเอา
สัญญาณไม่ถึง
ไหนข้างไหนข้างไหนดีข้างนี้ข้างนี้ ข้างนี้ข้างนี้ อุ้ย
ไม่
อุ้ย ไหนไหนอ่ะ เขาให้มันรออะไรกันเหรอ รออะไรกันเหรอคะ
เขาขอแต่งงานกันอีก
อุ้ยมี อะไรอะอะไรอะ อะไรอีกอะ เอาอะไร FC แตกตื่นคืออะไรกันนะอะไรกันเนี่ย
อ๋อรถไหนของน้องเลยคือแบม
เขาทำอะไรกันเหรอ
ใช่ค่ะ
FC แตกตื่นเขาเอาอะไรมาให้กัน มาดูมาลุ้นมาลุ้น เดี๋ยว มาแล้วมาแล้วของแท้ตัวนี้ มา นี่ ถามเจ้าบ่าวก่อนถามเจ้าบ่าวก่อน ทำไมไม่เอามาตั้งแต่เมื่อวานเมื่อก่อน โอ้
เดี๋ยวดูข้างในเดี๋ยวดูข้างในเดี๋ยวดูข้างใน
ดูข้างใน ไปส่งใส่เกาะไปส่งใส่เกาะ พวกเราจะขึ้นตรงไหนกัน ว้าว อุ้ยโตโยต้าเนี่ย เออ ท่านก็บ่บอกเขาได้ว่าจองคนที่เซอร์ไพรส์ว่าฉันถึกทะเบียน ฮะ
ลงหมดแล้วครับ
รถใคร รถใครครับรถใครครับ รถใครครับ รถ
นาริตะ
รถเกียว
รถใครลูกรถใคร รถพี่ตะใช่ไหมรถพี่ตะใช่ไหม
ของพี่ตะหรือของเกียวของพี่ตะไหมคะ รถพี่ตะไหมคะ ใช่ของพี่ตะ
เขาเพื่อนเมื่อไหร่ เดินได้ไหมลูกลงได้ไหมคะ
ตื่นเต้นน้ำขังในนี่แหละ ดูข้างใน
แม่มันจะหมดตัวอยู่แล้ว มาเมื่อวานนี่รวยเลยเนี่ย พี่ไปจอดไหนมา จอดรอตั้งนานแล้ว
ว้าว
หน้าบ้านนี้แล้ว รถขนเงินขนทองรถขนเงินขนทองกลับบ้าน
ขนเงินขนทอง
เงินกลับบ้าน
คนบ้านให้เป็นหมายเลขหนึ่งในประเทศไทย ว้าว โอ้
ข้างในสวยมาก
สวยมากสวยมาก
โอ้โห ยอด สบายแล้วค่ะเดี๋ยว
อืม ก็ว่าอย่างก่อนเมื่อกี้นี้ลืม นาริตะให้ยายๆขึ้นด้วยไหม ให้ยายๆขึ้นได้ไหม อุ๊ยดูนะ ว้าว เออ
นี่ตามีอันนี้ด้วยนะ
อ๋อมีทีวีด้วย
ทีวีด้วย
ก็บอกว่าทีวีตัวใหญ่มาก
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
นั่งที่นี่ไม่ได้มันเต็มแล้ว
ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ
อุ้ยมีไม้อุ้ยร้องเพลงได้ด้วย
มายิ้มได้ไหมคะยิ้มได้ไหมคะ
ขอเพลงหน่อยค่ะ
ยิ้มหน่อยค่ะ
รัวๆไปเลยจ้า
หลายสำนักข่าวมาก
อะไรคะ
อยู่ไหนครับอยู่นี่
รถเอพีครับถึงบอกว่าเซอร์ไพรส์กลับอันนี้คือแรงของทุกๆคนที่สนับสนุน
โอ้
แต่ถ้าเขาไม่เก็บ ก็ยากนี่แหละเป็นแรงเก็บของเขา
สุดยอดสุดยอดมาก
เก็บดาวให้เขาส่งเองนะคะ
เอาอีกแล้ว พี่เอาอีกแล้วฝันอีกแล้ว ขอเพลงหน่อยค่ะนาริตา
ได้ไหมไม่ดังปะ
มันไม่ยังไม่ได้เชื่อม
อุ้ยตกแต่งข้างในเรียบร้อยเลย สวยมาก
เฮ้ยเกียวชอบเลยเนี่ยเกียว
เกี่ยวได้ไหมตีกลอง
ไหม
สอง
สวยมาก
จอบอก
โอเค
คันแรก
ไปทำงานสบายแล้ว
คันที่สอง คันแรก
กบเด
ฮะ อันนี้คันที่สอง
เจ้าชายกบเด
บอยก็ยังไม่รู้เรื่อง
รู้อยู่
รู้อยู่เหรอ
รู้แล้วค่ะ
อันนี้เป็นคันที่สอง
เพิ่งรู้
เอาเพิ่งอ้อยกับเพิ่งรู้
คันแรกอ๋อ
ที่นี่บ่
อันนั้นจะใช้
ไม่
อันนี้ล่ะ อันนี้จะตั้งชื่อว่าอะไรดี
อันนี้ก็รถ
รถตู้เอพีค่ะ
รถตู้ FP รถคันแรกคือเจ้าชายกบ
อันนี้เจ้าหญิงไหม
อันนี้เจ้าหญิงเจ้าชาย
ปลาทางข้างหน้ากัน
ไปข้างหน้า
เดี๋ยวไปถ่ายข้างหน้าครับ
เกียวเกียวไม่อยากเลย